นะครับ อันนี้เขาบอกว่ากำหนดตารางจัตุรัส4x4 นะ โอเค แล้วก็ส่วนของเส้นตรง AB นะตัดกับส่วนของเส้นตรง CD ที่จุด E นะครับ ตามรูป AB ตัดกับ CD ที่จุด E นะครับ เขาอยากรู้ขนาดของมุม AEC เขาอยากรู้ขนาดมุมเนี้ยว่าเป็นเท่าไหร่ ครูใช้วิธี เลื่อนขนานครับ นะ ครูเลื่อนเจ้าเส้นนี้ครับ นะเลื่อนขนานมัน นะ เลื่อนขนานมัน ถ้าเขียนอย่างนี้มันคงไม่ขนานนะครับก็เนี่ยครับ เลื่อนขนานให้เห็นไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงตรงนี้ครับ เด็กๆลองพิจารณามันจากทฤษฎีเส้นขนานที่เด็กๆเคยเรียนนะครับ มุมที่เราอยากได้อยากรู้เนี่ยคือตรงนี้ สองมุมนี้จะโตเท่ากันด้วย นะถ้าตามชื่อเล่นที่เราเรียกก็คือมุมที่จอดรถใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ ถ้าตัวทฤษฎี จริงๆก็คือ เมื่อเส้นขนานกัน มุมภายใน กับมุมภายนอก ที่อยู่ข้างเดียวกันแต่ไม่ประชิดกันจะโตเท่ากันตัวทฤษฎีจริงๆมันค่อนข้างยาวนะเราถึงได้ตั้งชื่อเล่นว่ามุมที่จอดรถ เนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ หามุมนี้แทนครับ สองมุมนี้มันโตเท่ากันนะ เดี๋ยวครูให้ชื่อจุดตั้งชื่อจุดมาแล้วกันนะครับ ให้ตรงนี้ชื่อจุด F แล้วกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้มุมFDC นะครับเมื่อใช้การเลื่อนขนานนะครับ ทำการเลื่อนขนาน AB จนจุด B เนี่ย ไปทับ จุด D นะครับ เราจะได้ มุม FDC นะครับจะเท่ากับ AEC ด้วย จะได้มุม AEC เท่ากับ FDC งั้นเราจะหา FDC แทนนะครับ โอเคตรงนี้คือจุด F ครับ งั้นขั้นต่อมานะครับ ครูก็จะลาก FC ครับ ขั้นต่อมาจะลาก FC ครับ ทีนี้ ลองพิจารณา สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ ให้ตรงนี้ชื่อจุด F ตรงนี้ชื่อจุด G ตรงนี้ชื่อจุด H แล้วกันนะครับ นะ พิจารณา สามเหลี่ยม
ครูหมีครับขอไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ FGD กับ สามเหลี่ยม FSC จะดูสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ เรามาดู FGD กันก่อน มุมภายในรูปสามเหลี่ยม มันต้องรวมได้180องศา ในเมื่อมุมตรง G นั้นเป็น90ไปแล้วแปลว่ามุมตรง F กับมุมตรง D นั้นต้องรวมได้อีก90ถูกป่ะ มุมตรง F กับมุมตรง D ต้องรวมกันได้90อันนี้เคลียร์ป่ะ
เคลียร์ครับ
งั้นถ้าเกิดครูสมมุติให้ตรงนี้มีความโตเท่ากับ เซตา องศา ตรงนี้มีความโตเท่ากับ เบต้าองศา ไม่เอาเซตาไม่เอาเบต้าก็ได้เด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคย สมมุติเล่นๆว่าเป็น x องศาแล้วตรงนี้เป็น y องศา โอเคนะ จะสังเกตว่า มุม x องศา จะติดกับด้านที่ยาว3ช่อง แล้วก็มุม y องศาจะติดกับด้านที่ยาว1ช่อง โอเคไหม ด้านประกอบมุมฉากมันจะยาว3กับ1อันนี้ มีด้านประกอบมุมฉาก ยาว1หน่วยแล้วก็3หน่วย ครูให้ด้านที่ติดกับ ด้านที่ยาว3หน่วยนะครับครูให้มุมที่อยู่ติดกับด้านที่ยาว3หน่วยนั้นโต x องศา แล้วก็ มุมที่อยู่ติดกับด้านที่ยาว1หน่วยเป็น y องศา ทีนี้ก็มาพิจารณา รูปนี้บ้าง พิจารณา สามเหลี่ยม F S C เด็กสังเกตนะ สองรูปนี้มีมุมฉากเหมือนกันเลย มีด้านประกอบมุมฉากยาว1หน่วย3หน่วยเหมือนกันด้วย ขอย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้ก่อน ในเมื่อมุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องรวมด้วย180แล้วมุมตรง G เนี่ยเอาไปแล้ว90ดังนั้น มุม x องศาบวกกับ y องศาตัวเนี้ย ก็ต้องได้อีก90ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น x บวก y ต้องได้อีก90องศานะครับ เราจะพบว่าสามเหลี่ยมรูปสีม่วงกับสามเหลี่ยมรูปสีชมพูนั้นน่ะ มันเท่ากันทุกประการเลยครับ นะถ้าเอาคัตเตอร์ตัดมันออกมานะครับ ตัดทั้งสองรูปนี้ออกมานะครับ มันจะทับซ้อนกันได้สนิทเลยครับเอามาวางซ้อนกันนี่สนิทเลยครับ ด้านประกอบมุมฉากดูที่ด้านประกอบมุมฉากนะครับ3หน่วย1หน่วย3หน่วย1หน่วย เป๊ะเลยครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น มุมของ รูปสามเหลี่ยมสีชมพูก็ต้องเหมือนกันกับมุมของรูปสามเหลี่ยมสีม่วงครับ ตอบครูนะครับ อันนี้ติดกับด้านที่ยาว1หน่วย มุมตรงนี้จะโต x องศาหรือ y องศาครับ มันติดกับด้านที่ยาว1หน่วยครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น x องศาหรือ y องศาครับ
เอ็กซ์องศา
มองรูปนี้สิ มุมที่ติดกับด้านที่ยาว1หน่วย ด้านที่ยาว1หน่วยคือด้านนี้
อ๋อ วาย
y
วายครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ y องศานะครับ งั้นตรงนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยต้องเป็นองศาเท่านั้น
X X ครับ X ครับ
เอาละครับ เด็กๆครับ สามเหลี่ยมสีม่วงกับสามเหลี่ยมสีชมพูเนี่ย มันเท่ากันเลยนะ มันทับซ้อนกันได้สนิทเลยนะ นั่นแปลว่า ด้านนี้ของสามเหลี่ยมสีม่วง กับ ด้านนี้ของสามเหลี่ยมสีชมพู เป็นด้านที่เป็นคู่กัน หรือเรียกว่าเป็นด้านที่สมในกัน ถ้าเกิดครูแยกให้ดูก็คือนี้ ด้านที่เป็นคู่กันนะ ด้านนี้จะเป็นคู่กันกับด้านนี้ โอเคป่ะ ขณะที่ ด้านนี้ ของรูปนี้จะเป็นคู่กันกับด้านนี้ เพราะฉะนั้น รูป สีม่วง ด้านนี้ของรูปสีม่วง จึงเป็นคู่กันกับด้านนี้ของรูปสีชมพูครับ สามเหลี่ยม FGD นะ เท่ากันทุกประการ ไม่มีที่เหมาะๆจะเขียนเลย เท่ากันทุกประการ สามเหลี่ยม FGD เท่ากันทุกประการ สัญลักษณ์ความเท่ากันทุกประการเขาจะเขียนอย่างนี้ครับ นี่คือเท่ากันทุกประการครับ เท่ากันทุกประการนี่มันจะทับซ้อนกันสนิทนะครับ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม FSC เดี๋ยวครูจะเรียงด้านที่เป็นคู่กัน นะครับ G F H นะครับ ตรงนี้ x องศา ตรงนี้ y องศา แล้วมุมนี้ 90 นะครับ ตรงนี้ y องศา ตรงนี้ x องศา ด้านที่เป็นคู่กันนะครับ GF ก็จะเป็นคู่กันกับ SC นะครับ GF จะเท่ากันกับ SC นะครับ เรียกตามด้านที่เป็นคู่กันนะ GF จะเท่ากันกับ SC หนึ่งคู่แล้ว แล้วก็ GD ซึ่งเป็นคู่กันกับ HF เพราะฉะนั้นด้านที่เป็นคู่กันอีกหนึ่งคู่นั่นก็คือ FD ของรูปสีม่วง จะต้องเท่ากันกับ FC ของรูปสีชมพู ในเมื่อ FD เท่ากับ FC เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปมีผลกับสามเหลี่ยมรูปนี้ครับ สามเหลี่ยมรูปนี้เลยมีความยาวด้านเท่ากัน2ด้าน เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม
ครูครับเริ่มเขียนเสร็จแล้วครับ
FDC มันจะมี FD เท่ากับ FC มันจึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป้าหมายต้องการมุมนี้ เป้าหมายต้องการมุมนี้ ครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ว่ามันจะมี DC เป็นฐาน จะมี DC เป็นฐาน เพราะฉะนั้น มุมที่ฐานต้องโตเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้น มุม D ต้องเท่ากับมุม C สองมุมนี้ต้องโตเท่ากัน แล้วเราย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปนิดนึง ตรงนี้มัน x องศา ผมให้ตรงนี้โต z แล้วกันเนาะ ให้ตรงนี้โต z องศา จะเห็นว่า มุม x บวกมุม y บวกมุม z เป็นมุมบนเส้นตรงใช่ไหม มุม x บวกมุม y บวกมุม z เป็นมุมบนเส้นตรง สีอะไรดี ดีสุดละโอเค ตรงนี้ครับ มุมบนเส้นตรง ต้องรวมได้180องศา นั่นก็คือ มุม x บวกมุม y บวกมุม z ต้องเท่ากับ180แต่ในขณะที่มุม x บวกมุม y มันคือ90 90บวก z เท่ากับ180 x บวก y เท่ากับ90มาจากไหนนี่ไงตรงนี้ เนี่ยมุมคู่เนี่ยรวมกันต้องได้90นะคงพอนึกออกนะ อยู่ตรงนี้ครูตีกรอบไปให้เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ขนาดของมุม z 180ลบ90มุม z จะเป็น90ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมาใส่ตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้คือมุม z เป็น90มุม z 90องศา ครับ มันจะกลายเป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วไป นะครับ มุม z กลายเป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วไป ดังนั้น มุม F DC นะครับซึ่ง ต้องเท่ากันกับ FCD เป็นมุมที่ฐาน จึงใช้180หักมุม Z แล้วหารด้วย2 180ลบ90แล้วหารด้วย2ก็เป็น90หารด้วย2ได้มุมละ45 ในมุมที่โจทย์ถามเราเนี่ยนะครับเนี่ยครับถามมุมตรงนี้ นะซึ่งมันก็เท่ากับ FDC นะ AEC เท่ากับ FDC ครับ เรามาสรุป โจทย์ถาม AEC AEC เท่ากับ FDC นะ เท่ากับ 45 องศา โอเค ก็จบตรงนี้ครับ มันเกิดจากสามเหลี่ยมนี้ กับสามเหลี่ยมนี้ มันเท่ากัน ทุกประการ มันก็เลยมีผลทำให้ด้านนี้กับด้านนี้ เท่ากัน พอด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน มันก็เลยทำให้สามเหลี่ยมลูกนี้ มีความยาว สองด้านเท่ากันอยู่จึงกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ลองไปค่อยๆไล่ดูอีกทีนะครับ